โรคปอดอักเสบ นิวโมเนีย ภัยร้ายแรงสำหรับเด็ก การอักเสบของปอดถือเป็นภาวะร้ายแรงชนิดหนึ่ง ภาษาอังกฤษเรียกว่า นิวโมเนีย หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่า ปอดบวม โรคปอดอักเสบหมายถึงโรคติดเชื้อในบริเวณปอดหลอดลมฝอยส่วนปลายและถุงลม ซึ่งพบว่าเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของโรคติดเชื้อในเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากเชื้อไวรัส บางรายเกิดจากแบคทีเรีย ส่วนน้อยเกิดจากเชื้อรา โรคปอดอักเสบมักพบในเด็กที่ไม่แข็งแรง มีภูมิต้านทานต่ำ เช่น เด็กคลอดก่อนกำหนด เด็กแฝด เด็กขาดสารอาหาร โรคปอดอักเสบทำให้เกิดอาการเป็นไข้ ไอ หอบ ซึม บางรายมาด้วยอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ไข้สูง ไอ ซึม รับประทานอาหารได้น้อย เมื่อไหร่ถึงจะเรียกว่าหอบ หายใจลำบาก จมูกบาน เหนื่อย อกบุ๋ม รายที่เป็นมากริมฝีปากซีดเขียว หรือหายใจเร็ว ปีกจมูกบาน อายุ สอง เดือน หายใจมากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ ครั้งต่อนาที อายุ สอง เดือน หนึ่ง ปี หายใจมากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ ครั้งต่อนาที อายุ หนึ่ง ปี ห้า ปี หายใจมากกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบ ครั้งต่อนาที การแพร่เชื้อและการติดต่อ สามารถติดต่อได้โดยตรงจากน้ำลายเสมหะ จากการไอจาม และทางอ้อม เช่น การเล่นของเล่น การใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้ป่วย ควรมาพบแพทย์เมื่อมีอาการดังนี้ มีไข้สูง เหงื่อออกมากและหนาวสั่น หายใจลำบาก หายใจหอบเร็ว การดูแลรักษาโรคปอดอักเสบเบื้องต้น ผู้ป่วยควรหยุดพักการทำงาน หยุดโรงเรียน อยู่ในบริเวณอากาศถ่ายเทได้สะดวก ดูแลให้ดื่มน้ำในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย สำหรับผู้ที่อายุ สี่ถึงแปด ปี ห้า แก้วต่อวัน ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิลิตร สำหรับผู้ที่อายุ เก้าถึงสิบสาม ปี เจ็ดถึงแปด แก้วต่อวัน ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยถึงหนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิลิตร รับประทานอาหารอ่อน ระวังการสำลัก หากมีไข้ให้เช็ดตัวลดไข้และรับประทานยาลดไข้ และสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด การดูแลรักษาทั่วไปโรคปอดอักเสบ ในผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงต้องได้รับการดูแลโดยการใส่เครื่องช่วยหายใจ ในกรณีที่มีอาการหายใจเร็วหอบมีไข้สูง อาจพิจารณาให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ กำจัดเสมหะด้วยการทำกายภาพบำบัดทรวงอกในผู้ป่วยที่มีเสมหะ และแนะนำส่งเสริมการไอและการหายใจอย่างถูกวิธี ถ้าหากเสมหะเหนียวมหายะใจออกลำบาก อาจพิจารณาให้ยาละลายเสมหะร่วมด้วย การป้องกันโรคปอดอักเสบ การล้างมืออย่างถูกต้องทั้งผู้ป่วยและผู้ดูแล หลีกเลี่ยงการคลุกคลีและอยู่ใกล้ชิดผู้ป่วยที่มีอาการ หลีกเลี่ยงการอยู่ในชุมชนหรือบริเวณที่มีผู้คนแออัด รับประทานอาหารที่สะอาดครบ ห้า หมู่และใช้ช้อนกลาง พักผ่อนให้เพียงพอ การฉีดวัคซีน